ได้ครับ
พี่หยีคะ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
รบกวนอะไรหน่อยสิคะ
ว่าไงไหม ครับ
พอดีไมค์เพิ่งไปดูงานจากต่างประเทศมาแล้วก็เนี่ยเพิ่งมาถึงออฟฟิศเลยจะมาเบิกค่าใช้จ่ายในส่วนที่ไมค์จ่ายไปก่อน
ครับ
แต่ไมค์ทำบิลใบเสร็จหายอ่ะทั้งในส่วนของที่พักแล้วก็ค่าแท็กซี่
อ๋อ อืม
ไมค์ทำยังไงดีอะคะพี่
อย่างนี้ไม่ค่าที่พักนะค่าโรงแรมใช่ไหมไมก็ติดต่อทางทีม
ค่ะ
เอช อาร์ ได้เลยนะเดี๋ยวทีม
อือฮึ
เอช อาร์ เนี่ยเขาประสานงานกับทีมของโรงแรมนะเราแค่แจ้งว่าเออเราไปพักที่โรงแรมไหนแล้วก็วันที่เข้าพักแล้วก็ออกจากที่พักวันไหน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเขาประสานงานแล้วก็เอ่อขอเป็นสำเนาใบเสร็จส่งกลับมาให้เราที่โรงที่ที่บริษัทอยู่แล้วนะแล้วเราเอาตรงนั้นไปทำเรื่องของเบิกเคลมได้เลยนะแต่ว่าเอ่อใบเสร็จค่าแท็กซี่เนี่ยเราทำหายปกติมันเบิกไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เราต้องไปกรอก request form นะอันนี้มันจะมีขั้นตอนที่ต้องไปกรอก request form แล้วก็บอกว่าเราเดินทางจากที่ไหนไปที่ไหนนะวันไหนบ้างแล้วก็อันเนี้ยเราต้องไปให้
ค่ะ
manager เรา approve ด้วย นะ
ค่ะ
พอ approve เสร็จเราก็ส่งตัวเนี้ยไปให้ทางทีม เอช อาร์ เหมือนกัน
อือฮึ
ทีมเอช อาร์ เขาจะประสานงานกับทางทีมของบัญชีเพราะว่าเขาจะมีเรื่องของ standard rate ที่ทำการเบิกอยู่แล้วก็คำนวณให้ว่าจากวันที่เราเดินทางต้นทางปลายทางเป็นยังไงแล้วก็คำนวณมาเป็น
ค่ะ
rate ให้เราเสร็จแล้วเราค่อยเอาตรงนั้นเนี่ยไปทำเรื่องของการเบิกเคลม ต่ออีกทีหนึ่งนะประมาณนี้
อืม ดูขั้นตอนยุ่งยากมากเลยนะคะ
ก็เราทำใบเสร็จหายอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ
ค่ะก็เดี๋ยวไมค์ลองไปติดต่อ เอช อาร์ ดูขอบคุณนะคะ
ได้ครับ
คุณเคยเจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่าคะที่หลายครั้งนะคะที่เราเป็นตัวแทนของบริษัทไปดูงานไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศนะคะมันจะมีค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งที่เราอาจจะต้องจ่ายออกไปก่อนแล้วก็นำบิลใบเสร็จนะคะมาเบิกกับบริษัทและหลายๆ ครั้งนะคะรวมถึงไมค์ด้วยนะคะก็ทำเอกสารทำบิลเหล่านั้นสูญหายนะคะทำให้เกิดขั้นตอนยุ่งยากในการขอเบิกจ่ายกับบริษัทค่ะถ้าใช่นะคะวันนี้ไมค์มี solution ที่จะมาช่วยบริหารจัดการค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ค่ะค่ะขอแนะนำคุณอนุพงศ์บูรณเชษฐกุลนะคะ Project Director และ Head of SAP Concur Solution ของ ISSConsulting ค่ะ
สวัสดีครับ เชื่อว่านะครับสำหรับหลายๆท่านนะครับที่ทำงานอยู่ในแต่ละองค์กรนะครับก็จะคุ้นเคยนะครับกับ ขั้นตอนนะครับในการทำงานในส่วนของการเบิกเคลมค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรานะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางนะครับค่าเบี้ยเลี้ยงต่างๆนะครับกรณีที่เรามีการเดินทางไปทำงานในต่างประเทศนะครับหรือว่ามีการเดินทางไปสัมมนาต่างจังหวัดหรือออกไปพบลูกค้าก็ตามนะครับซึ่ง อันนี้เองนะครับในส่วนของแต่ละองค์กรเนี่ยก็จะมีขั้นตอนนะครับกระบวนการทำงานในส่วนของการเบิกเคลมค่าใช้จ่ายแต่ละประเภทแตกต่างกันออกไปนะครับนั่นยังไม่รวมถึงในเรื่องของการอนุมัตินะครับกรณีที่จะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่จะต้องขออนุมัติจากทาง manager นะครับหรือหน่วยงาน เอช อาร์ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนที่จะทำการเดินทางหรือว่าเบิกเคลมค่าใช้จ่ายนะครับ นอกจากนั้นแล้วในส่วนของเอกสารใบเสร็จต่างๆที่เรา ทำการเดินทางนะครับด้วยเครื่องบินหรืออะไรก็แล้วแต่หรือว่ากรณีที่เรามีการเลี้ยงรับรองลูกค้านะครับมีใบเสร็จในส่วนของค่าอาหารต่างๆเนี่ยค่า entertain ต่างๆพวกนี้นะครับเราต้องมีการเก็บข้อมูลแล้วก็เอกสารตรงนี้ส่งให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น เอช อาร์ หน่วยงานบัญชีนะครับของทางบริษัทหรืออะไรก็ตามนะครับทีนี้ขั้นตอนกระบวนการต่างๆนะครับทั้งในส่วนของการบันทึกค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการอนุมัตินะครับแล้วก็การ collect หรือเก็บข้อมูลเอกสารใบเสร็จต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีขั้นตอนแล้วก็มีความยุ่งยากนะครับในส่วนของการทำงานนะฮะซึ่งในส่วนของ SAP เองนะครับจะมีในส่วนของ Cloud Product นะครับที่จะเข้ามาช่วยตอบโจทย์กระบวนการทำงานนะครับในเรื่องของ Traveling แล้วก็ Expense นะครับชื่อว่า SAP Concur นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูว่าในส่วนของ SAP Concur เนี่ยประกอบไปด้วยฟีเจอร์หรือฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะเข้ามาช่วยตอบโจทย์กระบวนการทำงานในแง่ของการบริหารจัดการ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั่วๆไปอื่นๆขององค์กรหรือว่าของพนักงานในบริษัทได้ ในวันนี้จะขอแนะนำในส่วนของ SAP Solution ที่จะเข้ามาช่วยตอบโจทย์กระบวนการทำงานในส่วนของการเบิกเคลมค่าใช้จ่ายภายในองค์กร เรียกว่า SAP Concur SAP Concur เองจะประกอบด้วย สาม ส่วนหลักๆ ส่วนแรก SAP Concur Expense จะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการบันทึกค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น การเก็บข้อมูลใบเสร็จต่างๆจากค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น รวมไปจนถึงขั้นตอนการอนุมัติการเบิกเคลมค่าใช้จ่ายภายในองค์กร ส่วนที่สอง SAP Concur Travel ส่วนนี้เองจะ integrate ข้อมูลกับ Travel Management System ซึ่งแน่นอนว่าจะให้ข้อมูลในส่วนของในเรื่องของการ Booking กรณีที่เรามีการเดินทาง และส่วนที่ สาม ส่วนสุดท้าย SAP Concur Invoice จะช่วยในเรื่องของการบันทึกค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น รวมจนถึงการส่งต่อข้อมูลไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างหน่วยงานบัญชีเป็นต้น ด้วยความสามารถของ SAP Concur ทั้ง สาม ส่วนนี้เองนะครับ จะช่วยในเรื่องของการลดขั้นตอนกระบวนการทำงานที่ยุ่งยากในการเบิกเคลมค่าใช้จ่ายขององค์กร รวมจนถึงช่วยให้องค์กรเนี่ยสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายในการเดินทางของพนักงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และในครั้งถัดไปนะครับ เราจะมาเจาะลึกในส่วนของฟังก์ชันการทำงานของ SAP Concur นะครับว่าจะเข้ามาช่วยตอบโจทย์กระบวนการทำงานในส่วนของการเบิกเคลมค่าใช้จ่าย แล้วก็การเดินทางขององค์กรยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ และท่านใดนะคะที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับ SAP Concur Solution นะคะ หรือ SAP Solution นะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ สอง สอง สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า สาม นะคะ หรือเมลมาที่ marketing underscore th at isssconsulting dot net ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับ ISSConsulting YouTube Channel นะคะ เพื่อเพิ่มช่องทางการรับรู้ข่าวสาร SAP Product ค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ